ข้อนี้เป็นเรื่องโจทย์สมการ โจทย์สมการ โจทย์ สมการ ตามอาจารย์มานะครับ2ส่วน 3x ลบ4บวก10เท่ากับ1ถามหาว่า x มีค่าเท่าไหร่ทันไหม ทีนี้เราคูณกระจายเข้ามาเลยครับ คูณกระจายเข้ามานะครับก็เป็น 2x ส่วน3ลบ2คูณ4คูณนะจุดคือคูณนะส่วน3เท่ากับ1ลบ10ทันไหม1ลบ10ก็จะได้9ได้ลบ9ทันไหม พอได้ลบ9ปึ้ง3เหมือนกันรวบมาเลยครับ เป็น 2x ลบ24นะครับ ก็จะได้เป็น 2x ลบ24ส่วน3เท่ากับลบ9หารนี้ขึ้นไปคูณ9 3เป็นลบ27ทันไหม ก็จะได้เป็น 2x ลบ24เท่ากับ4 2 8เดี๋ยวนี้24ตัวที4คูณ2ได้8โทษทีนะ อันนี้มันคูณอยู่4คูณ2ได้8ทันไหมได้8 4คูณอยู่นะครับโทษทีนะอาจารย์คิดไวไป4คูณ2ได้8ลบ27ลบ8ย้ายข้างมาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นบวก8ทันไหม อันนี้ก็กลายเป็น 2x ลบ27บวก8ก็จะกลายเป็นลบ19 2x 2คูณอยู่ย้ายมาหาร ตอบลบ19ส่วน2ตอบข้อ2ครับ นะครับลบ19ส่วน2นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นอังกฤษกับไทยนะครับนะโอเคเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะครับขอบคุณ